มากินข้าวเที่ยงนะคะ ที่ ซงจู อืมคนเยอะจัง นี่นะคะ ตอนนี้ตอนเที่ยงคนจะเยอะมาก
베 트남 코 진짜 맛있어.
นี่นะคะเครื่องเคียงมาก่อนค่ะ
อธิบายด้วย 설명해줘. อธิบาย
อันนี้อะไรคะ อันนี้ หมูกับไข่ใช่ไหมคะ
ไข่หมู 어
อันนี้สลัด
살라
แล้วกิมจิ
만난 지는 오래 되신 거예요?
예?
만난 지는 오래되신 거예요?
สาหร่าย
네.
นี่นะคะ
술 먹는 거랑 여행 다니는 거 터치하지 말라고.
ของสามีสั่งหอยเหรอ
음.자 기 문 간
ร้านนี้สั่งอะไรอ่ะ อ๋อเหมือนกัน
문간 문간 자기야 똥 어
เอ้ย
똥 어 건네.
เอาออกเหรอคะทำยังไงอ่ะ
캡 테니까 캡 테니까
เวลากินนะคะ อันนี้เรียกเมนูอะไรคะ
굴, 돌, 솥, 밥.
ทำไมต้องเอาออกอ่ะ
아, 여기 사인 하면 사인.
อืม
두도물 여기다 넣. 탕모 탕모 자기야.
พอเอาออกแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำน้ำเข้าไป ใช่ไหม
자, 자기 도
ใส่ให้หน่อยเอาออกหมดแล้ว
ทำแล้วเหรอ
ค่ะ ใส่น้ำเพื่อไว้กินตอนหลังใช่ไหม เป็นข้าวน้ำ
ใช่ก็
แล้วก็เอาฝาปิด
ปีนปิด
อืม แปลกดีนะคะ แล้วก็กินได้เลยใช่ไหม
ยังยังยัง
ยัง
ใส่ด้วยอันนี้ 맛있는데 그 죠?
ใส่อะไรมั่งอ่ะ
그 같이 넣으시는 거예요.
예, 그러니까
อ๋อ ใส่พวกอันนี้ลงไปในข้าว เหมือน
비빔밥
อ๋อเหมือนกิมบิมบับ
간 선생님
นี่แล้วก็ใส่
선거하셨어요? 사전 선거?
해야 죠, 내일 모레.
แค่นี้เหรอ
어디 누구?
พอคลุกเสร็จแล้วก็กินได้เลยนะคะ
아,코로나 이거 좀 정리 빨리 해야 돼.
แล้วก็กินกับพวกนี้ใช่ไหม
이거 좀 자기야, 옥하고.
นี่นะคะ พอกินข้าวเสร็จก็มากินอันนี้ต่อนะ ก็ขูด ที่มัน หม้อนี้ก็ยังร้อนๆอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ เหมือนโจ๊กเลยค่ะ ก็กินกับเครื่องเคียงที่เหลือ
어?
นี่ค่ะ มาทานกาแฟต่อนะคะ
난각.
ร้านกาแฟนะคะ อือฮึ
어, 자기야.
สถาน อะไรคะ ไม่หนาวค่ะ วิวสวยดีนะคะ
야,
นี่
같이 운동하는 게 괜찮네.
เขาเรียกว่าที่ไหนคะแถวเนี้ย
티니라, 치악산.
ค่ะ จ็อกซัน
어, 치악산. 맞죠? 치악산.
อ๋อ